เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง นี่ล่ะหม่องนั่งเพิ่น
อะไรก็หนาว
นั่นเมียมาตามบอกว่าใส่บาตรจังได๋คือใส่ดนแท้แล้ววะ ยายอ๋อยแล้ววะ
ยากนำมีเมีย
ห่วย นั่นๆ
บ่มีเมียคือบ่คิดใส่เนี่ย
ซื้อนั่นให้แน่นะเราว่า
นี่แหละครับหม่องนั่ง หมูนั่งขา หมูนั่งขา
เอ้ยนะ
เอ้ย หม่องเพิ่นนั่ง เอ้ย สบายครับ พู้นน่ะ
จูดดากมัน จูดดากมัน
ได้หม่องสำบาย
ตัวนี้ได้ป่ะนี่ ตัวนี้แล้วถ่ายตัวนี้ด้วยนี่
กูบ่ได้เบิ่งสี เอ้ย งามเลยครับ
นี่
มันคือมีเครื่องอัด
นี่คือให้วัดซื้อให้
โอ้
วัดซื้อให้ ซื้อมาก็ไปเฮ็ดโจโลไว้จังซั่น
พอหนีเที่ยวอาทิตย์หนึ่งแหม
อาทิตย์ละเมื่อสองวันศุกร์
เออ
ไปนั่งไสก็มานั่งตักนี่พี่น้อง โอ้ย ย่านหนีอีกคือ
เอ้า มันกันน่ะ มันมีแม่เหล็ก
ย่านหนีเที่ยวอีกคือ
โอ้ มันคนละรุ่น
แนวล็อกมันตัวไหนพวก เออ แนวล็อกอยู่ทางขา
สปริงหักนี่ก็แล้วเลย
เออ แล้ว
ซื้อไปต้องบอก
นี่แหละครับบรรยากาศ
แม่เหล็กมันหลุด
เดี๋ยวผิงไฟ วันที่ 24 กุมภา ยังหนาวอยู่พี่น้องปีนี้
เออ
24 กุมภา
บ่สปริง
อากาศหนาว
บ่ บ่ บ่
มีเด่น
เออ ปีแต่ก่อนละฮ้อนแล้วปานนี้
มีเด่น
ไปติดใหม่บ่
ครับ
สปริงตัวนี้หลุดจะเหี่ย
จับงัดแล้ว จับงัดเขาคือเก่า
กับขาตัวนี้เนาะ มันบ่อยากดีเนาะ
เนาะ ลูกแม่หนักเลยเด้
กูกระสอดเขาอยู่เรื่อยเด้ เห็นได้ขาดอีกแล้ว
ลุกแล้ว ถุงเอ้ย
หลุดอีกแล้วตัวนี้
ถุงทอง ลุกครับ
เออ นี่
ลุกครับ ลุกครับ ลุกครับ
โง่เลยนี่ ลุกดีขนาดได้อยู่
อย่ากัดหนาพ่อ หนู ว้าย <laughs> ว้าย
โอ้ ชนะที่บ้าน
ไปลูกไป ไปลูกไป เดี๋ยวไปกินข้าวไป อย่า
ส่งอีทัดดาวไป
ไป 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 ลงไป
ส่งอีทัดดาวมา ไป ไปก่อน มาแวะไปคนเอาของ
เอาของ
โอ้ย เออ อุ่น ถึงมาในไข่นี่ ไป มือเฮือน ไปแล้ว แล่นทีรี่ทีรี่นำหน้าแล้วครับ ถุง ถุง จะไปเฮ็ดเลย มาแม่ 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 อย่าโดดใส่ เห็นบ่เนี่ย ถุงทอง เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ จะไปขี่มัน มันสิโดดใส่ดอก ไปขี่มัน มันสิโดดใส่ ไปเตรียมตัวไปโรงเรียน อย่าไปกวนเอ้ย ถุง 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 มานี่ เดี๋ยว โอ้ย หดผักหวานกันครับ หดผักหวานกัน ฮะ อีหยัง เอ้า ก็เอาปุ๋ยมาฮองหน้ามันตั๊ว ยากบ่
ปลูกแล้ว
ปลูกแล้ว ปลูกแล้วก็จั่งเอามาลงใหม่ทีหลัง โอ้ มันสิยุบอยู่ เพราะว่าทางใต้เฮาใส่อันนั้น เฮาใส่ขี้เลื่อยนะ หดไปหดมาเดี๋ยวมันสิเจียบลงอยู่ นี่ เพราะว่าอันทางใต้เคิ่งหนึ่งเฮาใส่อันนั้น ใส่เป็นขี้เลื่อย นี่ บาดจักหน่อยมันก็สิยุบลง นั่นมัน น้ำบ่ค่อยแฮงยามมื้อเช้า ต้องหดตอนแลง ซื้อหยัง โอ้โห จั่งซั่นล่ะ คนมีเมียก็ถืกเมียใช้ตั๊ว หน้าบ้าน ทางไหนก็ไปให้อาหารปลาอยู่นาครับ โอ้ย ผักแป้นอยู่ทางหน้าบ้าน จักหน่อยก็ได้คั้นส้มเด้อนั่นน่ะ เขียวอื้อคืออยู่ แม่ ผักแป้นอยู่หน้าบ้านนี่นั่นล่ะ งามเด้อ เขียวเขียว เห็นบ่ เอาไปขยายไว้พุ้นแล้วมันละอันนั้น อันนี้อยู่กระถางมัน อยู่กระถางมันบ่อัน โอ้ย คู่สาก็ขี้คร้านหดเนาะ ฮะ เออ บ่ว่าแล้ว ครับ